มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะทำการใส่เสียงเข้าไปได้ก็คือปุ่มนะครับ การใส่เสียงเข้าไปในปุ่มก็คล้ายกันนะครับกับการใส่เสียงลงไปใน เอ่อเรียกว่าไทม์ไลน์นะครับหรือว่าลงไปในตัว Presentation ของเรานะครับ เพียงแต่ว่าการใส่ไปในปุ่มเราต้องคลิกเข้าไปในปุ่มนั้นด้วย แล้วก็กลับมาดูนะครับที่ตัว banner ตัวนี้ของเรานะครับ ปุ่มของเราก็คือตรงนี้นะครับ ปุ่มจำได้ไหมครับตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครจำไม่ได้ เราคลิกตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะไปเปิด เว็บไซต์ เอช ที ซี จำได้ไหมครับ ที่เราทำโปรแกรมเอาไว้นะครับ ถ้าใครลืมๆแล้วก็ต้องกลับไปดูนะครับ เพราะว่านี่เป็น banner ตัวที่สองใช่ไหมครับ เป็น workshop ที่ หก ที่เจ็ดใช่ไหมครับ ผมกลับไปที่ Flash นะครับ คราวนี้ เราก็คลิกที่ปุ่มนะครับ ให้คลิกตรงปุ่มที่ทำแอนนิเมชันหรือว่าทำการเคลื่อนไหวเสร็จแล้วนะครับ เป็นปุ่มนิ่งปุ่มนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ ที่ปุ่มนะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งเจอ state ของปุ่มที่มี up over down แล้วก็ hit นะครับ จากนั้นเราสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ เราต้องการให้มีเสียงเกิดขึ้นตอนไหน โดยทั่วไปเราจะให้ตอนที่ over เลื่อนเมาส์มายังไม่ต้องคลิกนะครับ เลื่อนเมาส์มาก็มีเสียงได้แล้วนะครับ คลิกนี่ไม่ต้องให้มีเสียง เพราะว่าคลิกเนี่ยจะมีเสียงจากเมาส์ นะครับ คลิกนะครับ ก็จะมีเสียงจากเมาส์ของตัวเขาเอง เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ ผมคลิกทีเดียวก็เลย นะครับ เอาเมาส์มาคลิกให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเอาไว้ที่ over เราก็สร้าง keyframe ที่ over นะครับ กด เอฟ หก จากนั้นที่ over เนี่ยเราเลือกเสียง เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นเสียง sensor sound effect ใช่ไหมครับ เพื่อความชัวร์ขอฟังทีหนึ่ง อ่า อย่างนี้นะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงค่อยมากเลยนะครับ sensor sound effect ก็ใส่ลงไปแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ Control Enter ดู เห็นไหมครับ ต่อไปนี้ก็คือปุ่มนี้ก็จะมีเสียงตลอดเมื่อเลื่อนเมาส์มา ตัวนี้เป็นตัวที่น่าใส่มากกว่าไอตัวฟุบฟุบฟุบนะครับผมว่าส่วนตัวผม เพราะว่าจะทำให้คนรู้ว่า เออ ตรงนี้เป็นปุ่มนะครับ แล้วก็จะคลิกเข้าไปดูในเว็บที่เราอยากจะให้เขาเข้าไปดูนะครับ